ก็ต้องขอกราบสวัสดีทุกท่านด้วยผมยินดีต้อนรับเข้าสู่การแข่ง One Piece Card Game หนึ่งครั้งนะอยู่พวกเรา FRG นั่นเองนะครับผมสำหรับครั้งนี้ฮะจะเป็นการ Proxy Fight นะครับผมเป็นคู่ระหว่างผมเองฮะ Fury.D ฮะ My Deck Vivi นะครับผมที่จะเป็นสินค้าอยู่ใน op04 นั่นเองนะฮะแล้วก็ทางฝั่งขวาผมคุณพิราน้อยนะผม My Deck Nami นั่นเองนะครับผม ก็จังหวะนี้ก็กำลังสับ deck กันอยู่ฮะก็เดี๋ยวพักชมสิ่งน่าสนใจสักครู่ครับผมก็ขออนุญาตเข้าสู่ช่วงขายของตอนสับ deck นะครับผมก็สำหรับท่านใดนะที่อยากสนับสนุนทางช่องของเรานะผมตอนนี้มีระบบ Membership แล้วนะครับผมทุกท่านก็สามารถที่จะสมัครเข้ามาได้นะผมโดยที่จะมีราคา tier ตามนี้เลยนะผมที่ สามสิบ บาท ห้าสิบ บาทและหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับผมก็จะได้รับในส่วนของอีโมจิไว้ใช้เล่นกันได้ด้วยนะฮะและเพื่อเป็นการสนับสนุนตัวเจ้าของช่องและทีมตัดต่อนะครับผมหรือว่าท่านใดฮะอยากที่จะสนับสนุนมาโดยตรงเลยนะผมก็สามารถที่จะ donate ผ่าน tipme dot com ตรงนี้ไปได้เลยนะครับผมกลับเข้าสู่เกมการแข่งขันกันนะครับผมก็ทั้งสองฝ่ายนะฮะเลือกที่จะ mulligan นั่นเองนะครับผม ก็มาดูกันฮะว่า ด้วย concept ของ Vivi ครับผมที่ leader ตีไม่ได้เนี่ยกับ deck Nami นะครับผม จะทันไหมฮะเพราะว่าตัว leader ขาด wave ตัว leader ไปครับผม สำหรับ deck ปกติที่จะมี leader คอยตีตลอดฮะและทางฝั่งคุณเพียน้อยเป็นฝ่ายบุกก่อนฮะหนึ่งต้อง active ไม่มีอะไรฮะ ไม่ค่อยเข้า curve เท่าไหร่ไม่มีคุณคายะครับผม เข้า turn ทางฝั่งของ Fury.D ฮะ สองโดง active ฮะลงมาเป็นซันจิครับผม อีกหนึ่งเคาน์เตอร์สองพันที่เป็นตัวตีได้ฮะของ op ศูนย์หนึ่งครับผม แล้วผ่าน turn เลยฮะเข้า turn คุณเพียน้อยครับผม ติดหนึ่งดงให้กับนามิฮะตีออกหกพันครับผม ทางฝั่ง Fury.D take ไปฮะแล้วไดโมน top หนึ่งใบฮะด้วยเอฟเฟกต์ของนามิครับผม ก็เดี๋ยวนี้นามิเขาก็ เริ่มที่จะนิยมในการหวดหน้ากันแล้วนะฮะ เน้นหวดเลยนะผมโมได้โม่นะฮะ เข้า turn ทางฝั่งของ Fury.D ฮะ สี่ดง active ครับผม และลายสี่มาครับผมเป็นแฟรงกี้ฮะกดเอฟเฟกต์ของซันจิฮะเจ็บหนึ่ง life ครับผมเอาด้งที่ rest อยู่สองใบมาติดครับผมแล้วก็บวก power สองพันฮะตีออกไป เจ็ดพันครับผมทางฝั่งคุณเพียน้อยฮะใช้มาเป็นอ่า event cost หนึ่งครับผม หมัดยางยืดของลูฟี่ฮะทิ้งมือหนึ่งใบครับผมโม top สองใบฮะเคาน์เตอร์บวก สี่พันครับผม ก็รอดมาได้ฮะแล้วเข้า turn คุณเพียน้อยไม่พูดพร่ำทำเพลงฮะเอา leader ขวดตัดซันจิไปก่อนเลยนะผม และไล่หนึ่งมาเป็นบากี้ฮะ นี่ก็เป็นอีกหนึ่ง สายที่น่าสนใจฮะสำหรับคุณเพียน้อยครับผม เป็นนามิที่ใส่ผสมอิมเพลดาวประมาณนึงฮะก็มีความนิยมอยู่นะผมสำหรับสายนี้ฮะหยิบมาเป็นหมัดผ่ากระเบื้องฮะเพราะนอกจากหมัดผ่ากระเบื้องเนี่ยก็จะมีส่วนของ อ่ามิสเตอร์วันนะครับผม ที่เป็น former Baroque Works แล้วก็ติดท้าย Impel Down ฮะหรือว่า Dead Wing ก็ด้วยฮะแล้วก็ในส่วนของ Impel Down All Star นี่เองก็ มีความจำเป็นอยู่ฮะ ที่จะใส่มารุ่น trigger ฮะ ก็ติดเหมือนกันนะฮะ Impel Down ผมฉะนั้นฮะ บาร์กี้ก็จะได้รีดการ์ดใน deck ครับผม search ออกมาหนึ่งใบฮะแล้วใช้มาเป็นหมัดผ่ากระเบื้องเลยฮะดีดเอาทางส่วนของแฟรงกี้ขึ้นมือไปเลยฮะ นี่ลำบากนิดนึงเลยนะผม leader ตีไม่ได้อย่างงี้ฮะ แล้วลายสามมาเป็นโซโลฮะของ เอส ซี ศูนย์ หนึ่งฮะ ติดหนึ่งด้งให้โซโลฮะ แล้วลายลายสองครับผมด้วยเอฟเฟกของ Vivi ฮะ ชี้โซโลฮะจั่วการ์ดหนึ่งใบครับผมโซโลได้ rush ฮะตีออก เจ็ดพันครับผมคุณเพียน้อย take ไปฮะ แล้วผ่าน turn เลยฮะ มีแค่ wave เดียวครับผม leader ตีไม่ได้อย่างงี้ฮะ จะช้าไปหรือเปล่านะผม เข้า turn คุณเพียน้อยฮะ ดูกันนะครับผม <coughs> ค่อยๆเคลียร์ทีละตัวได้อย่างนี้ฮะ รับแค่ทีละ wave สบายๆครับผม ติดสองตรงให้นามิฮะตีไปเจ็ดพันนะขอเคาน์เตอร์สองพันฮะ ได้ไปแพงกี้สองใบเลยนะผม แต่ว่าบนมือฟูดี้นี้ไม่มีเคาน์เตอร์สองพันนะฮะ แล้วโอ้โห มาเป็นคุณโนจิโกะครับผม ถ้า leader เป็นนามิฮะ ดีดคอนห้าขึ้นมือครับผม โซโลปิวขึ้นมือไปฮะ แล้วเปิด active ไว้สามดงฮะ ผ่าน turn ฮะมา turn ในส่วนของฟูดี้ครับผม จังหวะนี้ฮะ แยกดงเลยฮะ manage แป๊บหนึ่งนะฮะผม อาจจะต้องเปลี่ยนแผนการเล่นหรือเปล่าฮะช็อตนี้ฮะ <coughs> ดูกันนะครับผม จังหวะนี้ขอคิดแป๊บหนึ่งฮะ คิดนานนิดนึงขออภัยไปด้วยครับผม มีด้ง active อยู่แปดใบฮะ แล้วลงมาเป็นลูฟี่ฮะของ op ศูนย์ สี่ เลยฮะ แล้วผ่าน turn ฮะ ลูฟี่ cost แปดครับผม ไม่มีการตีเกิดขึ้นฮะ ทางฝั่งคุณเพียน้อยก็สบายไปอีกฮะ โอ้โห เข้า turn ของคุณเพียน้อยครับผม กาวดง active ฮะ เล่นสบายๆฮะ ติดหนึ่งดงให้นามิหวดเลยครับผม ทางฝั่งผู้ดี take ไปฮะ โมท็อปหนึ่งใบโอ้โห เป็น อิมเพดาออสตาฮะ โมดีซะด้วยนะครับผม ใบที่ไม่ใช้นะฮะ ขึ้นมือมาก็ brick นะครับผม เหลืออีกแปดโด้งครับผม ติดให้บาร์กี้แล้วหวดเลยครับผม มีโอกาสปิดด้วยการ หวดตอนไลฟ์สูตรด้วยฮะ แล้วให้เคาน์เตอร์หนึ่งพันเลยฮะ แล้วผ่าน turn นะผม เปิดไว้ห้าด้งฮะ เข้า turn ทางฝั่งฟูดีฮะ โอ้โห เอา ส่วนของลูฟี่หวดก่อนเลยฮะ เก้าพันนะผม แต่ได้มาเป็นเดสเซอร์สปาด้าฮะผม เคาน์เตอร์ก่อนสองพันฮะ เปิด top สามใบฮะ เลือกเล็งไว้ใต้กองครับผม แล้วก็ใช้เป็น event cost หนึ่งครับผมของลูฟี่ฮะ ที่มือหนึ่งใบฮะ โม top สองใบฮะ บวกไปอีกสี่พันฮะ เป็นกาดไปหกพันนะผม แล้วจังหวะนี้ฮะ ลายเจ็ดมาครับผมเป็นคอกโคไดฮะ จ่ายสองด้วยเอฟเฟกของ Vivi ครับผม ชีคอกโคไดฮะ ได้รับสถานะ rush จั่วการ์ดหนึ่งใบครับผม แล้วเขาก็ได้หวดเลยฮะ เจ็ดพันนะผม ขอเคาน์เตอร์สามพันฮะ ทางฝั่งคุณเพียน้อยฮะใช้เป็น Overheat ฮะดีดเอาตัวของอ่าคุณโนจิโกะขึ้นมือไปฮะ แล้วไล่หนึ่งมาเป็นชอปเปอร์ครับผมแล้วผ่าน turn เลยฮะ ขอ turn ทางฝั่งคุณเพียน้อยครับผม ลงมาเป็นคุณคายะฮะ จั่วการ์ดสองใบฮะ ทิ้งมือสองใบครับผม แล้วไล่ห้าครับผมมาเป็นเซฟฮะขาแดงครับผม ดีดเอาตัวของคุณคายะขึ้นมือฮะ หมด หมด top ไปสองใบครับผม แล้วเหมือนทางฝั่งคุณเพียน้อยจะไม่ได้เกณฑ์โด้งนะผมน่าจะลืมฮะ เราก็ลงคุณคายะมาอีกรอบนึงฮะจั่วการ์ดสองใบฮะ ทิ้งสองใบของคุณโนจิโกะเลยฮะเห็นว่าทางฝั่ง ซ้ายเนี่ยไม่ได้ลง character ตัวตีที่มีค่า cost ที่คุณโนจิโกะจะดีดได้ฮะ แล้วจังหวะนี้ฮะ leader บิดตีเลยฮะห้าพันฮะ เราไม่ได้ติดด้งด้วยฮะแบบนี้ เท่ากับว่าต่อให้ take ก็จะไม่ได้โม่ครับผม take ไปเลยฮะคุยดีครับผม นะเข้า turn ครับผมจั่วการ์ดหนึ่งใบฮะ ทางฝั่งคุณเพียน้อยเองเนี่ยก็น่าจะผ่านการคิดมาแล้วฮะว่าไม่จำเป็นต้องกักมือนะผมเพราะว่าทางฝั่ง Fury.D เนี่ยมีเอฟเฟกต์จั่วจาก Vivi อยู่แล้วฮะแล้วเอาลูฟี่ตีก่อนเลยครับผมเก้าพัน banish ฮะ take ไปก่อนนะครับผม แล้วทำท่าจะเอาเขาก็ได้ตีฮะ โอ้โหแล้ว banish ตัวตี banish ล้วนๆเลยฮะทางฝั่งซ้ายฮะ เน้นมาที่ค่าสถานะและ stat นะครับผม ที่ว่าไปฮะ จังหวะนี้ manage ด้งก่อนฮะ เราก็ต้องหาขารับนิดนึงนะผมไม่งั้น โดนเซฟ ตีเข้ามาแล้วโดนโม่นี่ ลำบากนะผม ติดสองด้งให้เขาก็ได้ฮะตีไปเก้าพันนะผมแล้ว banish ไปฮะโอ้โหเป็นซันจิพิลาฟครับผม ไม่ได้ trigger นะฮะ และลายเจ็ดมาครับผม เป็นคอกโคไดหนึ่งใบฮะแล้วติดหนึ่งด้งให้คอกโคไดฮะจังหวะนี้เท่ากับว่าอีเวนต์สีฟ้านี่จะลด cost ไปสองเลยนะครับผม เพราะว่าติดด้งไปทั้งคอกโคไดทั้งสองตัวเลยฮะทางฝั่งคุณไม่น้อยฮะไล่มาเป็นในส่วนของคุณคายาครับผม จั่วสองฮะดิดมือสองใบครับผม ติดเป็น Overheat ฮะกับเดเซอร์สปาด้าครับผม และลายหนึ่งฮะมาเป็นบาร์กี้ครับผม เปิด top ห้าใบฮะได้เป็นบัตรผักกระเบื้องครับผม เปิดไม่พลาดเลยนะฮะ คุณเพียน้อยครับผม และใช้เลยฮะหมัดผ่ากระเบื้องครับผมดีดเอาชอปเปอร์ขึ้นฮะ คราวนี้ทางสะดวกแล้วฮะ save ครับผม บุกขวดหน้าฮะ เก้าพัน ครับผม และให้มาเป็นนามิฮะเคาน์เตอร์ หนึ่งพัน ครับผมแล้วก็มาเป็นเมโลเมโลเมโลฮะจ่ายฟรีฮะเพราะว่ามีคอกไดติดด้งอยู่สองใบครับผม ฮะติดหนึ่งด้งฮะหวดไป หกพัน ฮะที่ leader ครับผม ให้มาเป็นเคาน์เตอร์ สองพัน ฮะเป็นลูฟี่ฮะ โปรวีจัมครับผม และผ่าน turn ฮะเปิดไว้สองด้งครับผม คุณเพียน้อยฮะ แล้วเหมือน มือจะมีแค่สองใบนะผม อ๋อขออภัยครับใบเดียวฮะแบบนี้ครับผมตีง่ายขึ้นเยอะเลยฮะเอาลูฟี่ขวดไปก่อน เก้าพัน นะผม banish ฮะ take ไปครับผมติดสองด้งให้คอได้ฮะ เก้าพัน ฮะ banish take ไปอีกครับผม แล้วคราวนี้ติดมาอีกสองด้งแต่ all in เลยฮะอากาศไม่ไหวฮะผู้ชนะเป็นฝ่ายของ vivi ครับผม โอ้โหอิทธิฤทธิ์แห่งการ banish ฮะ ตัดมือไม่ให้เล่นนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับผมถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ที่นี้ด้วยนะครับผมหรือว่าท่านใดฮะสนใจอยากติดต่อสอบถามนะครับผมเกี่ยวกับตัวของการเกม One Piece TCG นะผมสามารถติดต่อมาที่หน้าเพจ CyberPro โอ พี ซี จี ได้เลยครับผมและคลิปนี้ฮะก็ต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะครับผมของเรานะฮะ ที เอส เค Game หากท่านใดฮะอยากลองทำเกมของตัวเองขึ้นมาหรือว่าอยากได้คำปรึกษาเกี่ยวกับการสร้างเกมนะครับผมก็สามารถติดต่อมาที่ ที เอส เค Game ที่อยู่ใต้คลิปนี้ได้เลยครับผมเพราะคุณเองก็สามารถเป็นเจ้าของเกมของตนเองได้เช่นกันฮะสำหรับครั้งนี้พวกเราขอลาไปก่อนเจอกันหน้ากราบสวัสดีครับผม